นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอเจริญ ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรท่านผู้ว่าตลอดทั้งหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วม ในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลงนะ อาตมาขอเวลาสักนิดหนึ่งนะ ถ้าไม่พูดอะไรเลยก็ ถือว่า จะไม่สมบูรณ์ในการที่พวกเราได้มาร่วมในการถวายภัตตาหารในวันนี้ แต่ในช่วงนี้ก็ ไม่ใช่ช่วงที่เราจะมานั่งฟังเทศน์ด้วยความ สุขใจอิ่มใจเพราะว่า ด้วยอากาศที่ร้อนและพวกเราก็มานั่งตากแดด หลายท่านก็ คงจะคิดในใจว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะได้กลับเมื่อไหร่จะได้เสร็จพิธี อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ใช่เฉพาะท่านทั้งหลาย แม้แต่อาตมาเอง แม้แต่พระคุณเจ้าที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คงคิด คล้ายๆกันว่า เมื่อไหร่เราจะเสร็จพิธีเมื่อไหร่จะได้ฉัน แต่ว่าพวกเราก็มีหน้าที่ ที่ต้องรับผิดชอบ วันนี้พวกเราได้มาร่วมในการถวายภัตตาหารพระราชทาน ซึ่งถือว่าเป็นมงคลเป็นสิริเป็นมงคล เป็นบุญร่วมกันของพวกเรา ที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ให้ความเคารพ ในพระพุทธศาสนา แล้วยังทรงมีกระแสรับสั่ง ทั้งในส่วนที่พวกเราได้มาแสดงออกอยู่ในขณะนี้ และอีกหลายส่วนที่ พระองค์ได้ โปรดพระราชทานก็ดีหรือว่าพระองค์ได้เสด็จไปเองก็ดี อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของ ปวงชนชาวไทย เพราะว่าพุทธศาสนา กับสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ คู่กันมาตั้งแต่ ครั้งสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็เป็นกษัตริย์มาก่อนสละความเป็นกษัตริย์ออกบวช ด้วยการที่มองเห็นภัยของชีวิต ว่าเราจะเกิดเป็นกษัตริย์ก็ดีมีความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ดี แต่ว่าชีวิตของทุกคน เราก็ต้องเดินทางไปสู่ความแก่ไปสู่ความเจ็บไปสู่ความตาย เราจะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราจะมีความร่ำรวยขนาดไหน สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะพ้น จากสิ่งเหล่านี้ได้ พระศาสดาก็ได้ ทรงออกบวช ตั้งแต่เป็นกษัตริย์ที่มองเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นยังไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง สละความเป็นกษัตริย์ออกบวชบำเพ็ญ จนสามารถตรัสรู้ เป็นพุทธเจ้าสืบต่อให้พวกเราได้ศึกษาได้ปฏิบัติตาม ถ้าพุทธเจ้าไม่ได้สละความเป็นกษัตริย์ เราอาจจะไม่ได้มี พระพุทธเจ้าได้กราบได้ไหว้ ได้สักการะบูชาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ก็มีพระมหากษัตริย์ที่ให้ความอุปถัมภ์ ตั้งแต่พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าปเสนทิโกศล จนมาถึงพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งเป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ ที่ทั่วโลกยอมรับว่า เป็นพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ได้ให้ความศรัทธาซึ่งจุดเริ่มต้นนั้น เกิดความศรัทธาจากสามเณร อันนี้เป็นเรื่องที่เราน่าคิดนะพระคุณเจ้า เราอาจจะคิดว่าเราเป็นพระธรรมดาเป็นพระบ้านนอก ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีชื่อมีเสียง พระเจ้าอโศกศรัทธาสามเณรครับสามเณร ได้นิมนต์สามเณรมาแสดงธรรม สามเณรได้แสดงธรรมเรื่องความไม่ประมาทในชีวิต พระเจ้าอโศกเกิดสติปัญญาเข้าใจเปลี่ยน จากอโศกผู้โหดร้ายจันดาโศกเป็นธรรมาโศก คืออโศกผู้ทรงธรรม ให้ความเคารพสร้างวัดวาอาราม ส่งเสริมพุทธศาสนาเผยแผ่ มาจนถึงสุวรรณภูมิ ที่ได้ส่งสมณทูตสืบต่อมาจนถึงพวกเรา สืบต่อมาจนสุโขทัยก็ดีในส่วนที่พวกเราได้ศึกษา อยุธยา กรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งประเทศที่จะมีพระมหากษัตริย์นับถือพุทธศาสนาให้ความอุปถัมภ์ดูแลอย่างนี้นี่หายากมาก ที่อาตมาไปก็มีประเทศภูฏาน ซึ่งกษัตริย์จิกมี่ที่พวกเราทราบดีท่านก็ให้ความเคารพ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปที่ภูฏานจะเห็นวัดกับส่วนราชการอยู่ด้วยกัน ท่านให้ความสำคัญกับพุทธศาสนามาก และพวกเราเนี่ย โชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ ผู้ที่มองเห็นคุณค่าพระองค์ได้ทรงผนวด ให้การอุปถัมภ์พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ประพฤติปฏิบัติที่พวกเราทราบดี ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เลยส่งต่อ มาถึงพวกเราถึงแม้ท่านทั้งหลายจะด้วยความตั้งใจก็ดีด้วยศรัทธาก็ดี หรือว่าด้วยหน้าที่ก็ดี แต่ให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่า หน้าที่ที่เราได้ทำหน้าที่ตามที่เราได้รับกระแสรับสั่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมปฏิบัติหน้าที่ ธรรมะคือความจริงที่เราต้องเรียนรู้ศึกษา ธรรมะคือหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติ เมื่อเราได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องนั่นก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม และหน้าที่ของชาวพุทธ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่พวกเรามาด้วยกันเนี่ย รวยเป็นพันล้าน มากกว่านั้นก็มี มาเดินตามพระมาอุปถากพระดูแลพระ ซึ่งไม่ได้เอาความร่ำรวยเนี่ยมาเป็นเครื่องขวางกั้นบุญ วันนี้ท่านผู้ว่า จะเรียกว่าเป็น ผู้ที่ มีความสำคัญเป็นผู้นำของจังหวัด วันนี้ท่านได้มานั่งที่พวกเราเห็นอยู่ตรงนี้ ความเป็นผู้มีเกียรติมียศ ที่งดงามคืออะไร คือความอ่อนน้อมคือความเคารพ คือการแสดงออกที่เห็นแล้วมีความรู้สึกที่แบบ ชื่นใจอะ การที่เราจะมีอำนาจเราต้องสร้างพระคุณ เมื่อเราสร้างพระคุณอำนาจก็จะเกิดขึ้น เมื่อเรามีอำนาจให้เรารู้จักใช้พระคุณ คุณที่เกิดขึ้นจะทำให้เรามีอำนาจ อำนาจที่เกิดขึ้นเราจะใช้ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ วันนี้ถ้าท่านผู้ว่าไม่มานั่งตากแดดก็ไม่รู้ว่าท่านทั้งหลายจะมานั่งด้วยหรือเปล่า แต่ด้วยความเป็นผู้นำ สิ่งเหล่านี้ก็เลยส่งต่อให้พวกเราได้แสดงออก ถึงความอดทนถึงความเข้มแข็งซึ่งมีอยู่ในจิตใจของพวกเรา อาตมาขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่ เป็นศูนย์รวมจิตใจเราอีกสถาบันหนึ่ง ทั้งในส่วนของสถาบันชาติที่เราต้องแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคี แสดงออกถึงความจงรักภักดี สถาบันพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจที่จะให้เราได้ตอกย้ำ ความดี หรือว่าสิ่งที่เราจะนำพาให้เกิดความสุข ถึงแม้เราจะอยู่ในฐานะไหนถ้าเรามีบุญคือความดีถ้าเรามีธรรมคือความถูกต้อง ความดีงาม ความผาสุกร่มเย็นก็จะเกิดขึ้นในทุกสังคม เราก็จะมีความรักความเมตตาความเข้าอกเข้าใจรู้จักให้โอกาสรู้จักให้อภัยให้กำลังใจกันในการดำเนินชีวิตในการที่เราจะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคความทุกข์ที่เกิดขึ้นซึ่งพวกเราทั้งหลายมีกันทุกคน ที่เราอาจจะไม่รู้จะทุกข์มากจะทุกข์น้อย ทุกข์ตั้งแต่อดีตทุกข์ปัจจุบันหรือว่าความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ฉะนั้นถ้าเรามีธรรมะ หรือว่าได้รับกำลังใจในการเป็นอยู่ร่วมกัน เราก็จะสามารถที่จะนำตนผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนำพาชีวิตให้เกิด นำพาชีวิตให้เกิดความสุขในการเป็นอยู่ร่วมกัน นำพาชีวิตที่จะให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ในภายภาคหน้าและเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ ถ้าเราอยากมีความสุขให้เราอยู่กับความดีให้มากๆถ้าเราอยากมีความทุกข์น้อยให้เรารู้จักสำรวมให้เราจุกระวังให้เรารู้จักเป็นผู้มีศีลความทุกข์ก็จะลดลง ถ้าเราไม่อยากมีความทุกข์เลยให้รู้จักปล่อยจักวางลดอัตตาตัวตนลดความยึดมั่นถือมั่นที่สุดเราก็จะพ้นจากความทุกข์ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออ้างอิงอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ ขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน ในส่วนตน ที่พวกเรามีความปรารถนา ในการที่จะแผ่บุญแผ่กุศลถึงบรรพบุรุษบรรพชนพ่อแม่ ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหลาย ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้รับรู้ในบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติหากท่านมีความทุกข์ขอบุญได้ช่วยปลดเปลื้องความทุกข์หากท่านมีความสุขขอบุญกุศลได้เกื้อหนุนส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพวกเราได้อธิษฐานจิตอ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์โดยเฉพาะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอพระองค์ได้ทรงหายพระประชวรในเร็ววัน กลับมาเป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอญ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมตรวจน้ำรับพร ขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐาน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เพียงติโย วิวัช
จันตุสัพพ
ตุสัพพะโร
โล โค
โค
วินัส
วินัส
ตุมา
ตุมา
เต
ภวัตวันต
ภวันตวันต
รายโยสุขี
ราโย สุขี
ที
ทีกายุโก
ขายุโก
ภ
ภาวะอภิวันธนาสี
วะ อภิวันทนาสี
ลิ
ลิสนิจัง
พุทธ
มาจา
ปัจจาย
ยิโน
โน
จัตตารโอ
จัตตา ร
ธัมมาวันทันติอายุว
ติอายุวันโน
ันโน
สุขัง
สุขั ง
ภาลังอาคตัวเวปัสส
มาสันนานังอาคังธัมมังวิจารณตังอาเก
นา นา อาคัง มังวิจา นตังอา เก
บุ
เต
เต
ปัสส
ปัสสันนานังทาคินายเยนะโน
นา อนุตตเร
ต เร
อาเก
ธัมเม
เมปัสส
ปัสสันนานังวิรา
นา นังวิราโค
โค
ปัสเม
ปัสสเม สุเก
สุเก อาเก
นาเก สังเก
สังเกปัสส
ปัสสันนา
นา
นังปุญญาเก
นัง ยาเก เต
เต
อนุตตเร
ต เรนะคาสม
อาสมิงทานังต
ิงทานังทันตตังนาคา
ถตังอา คัง
ปุญญังป
ทางวิ
วันตติอาคังอายุจ
ทติอาคาสัง วันโน
วันโนจ
จยโส
ยโส
เกติสุขังป
ดิสุขังพลังนาคาส
รัง สัทธาตาเมธาเวน
ตา ตาเม ตาวิ นาก
กา
ตามสมานิโต
สมาหิโต
เทวบุตโต
วะโพ โต โส วะ
อาคาปะโตป
อาคาตปัตโต ปโม
โมทต
ทติ
ิ
เต
ติ
ภวตุสัพพมังค
ก ลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
รังราคันตุสัพ สัพพพุทธานุภาเว
นัสทาโส
นัส ทา โส
ทิ
ทิภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต ภ
ภวตุสัพพมังค
วตุ ก
รัง
ลังรากันตุสัพพเท
ขันตุสัพพเทวตา
วตา
สัพพ
สัพพธัมมา
มา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสั
พสังฆา
นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ขอส่งทั้งหลายได้รับทราบข้าวน้ำโภชนะอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย เราจะพิจารณาเพื่อให้เป็นไปในการปฏิบัติที่เหลือขอมอบคืนให้ญาติโยมบริโภครับประทานไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลกับญาติโยม ขอปัจจัยกองกลางทำบุญวัดที่เราพักค้างคืน 10,000 บาทวัดที่เราทำภัตกิจฉันอีก 10,000 บาทสงฆ์ทั้งหลายรับทราบแล้วขอจงอนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเทอญ สาธุ